สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณนะสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับ สูตรใหม่นะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ สูตร3ตัวบนตรงๆสูตรใหม่นะ ก็จะเป็นหลักร้อยบนตัวเดียว10บนตัวเดียวหลักหน่วยบน2ตัว นะครับจับคู่ชุดได้2คู่ชุดแบบนี้นะครับอันนี้ผลออก นะครับย้อนให้ดู4งวด1 2 3 4นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดนี้งวดแรกนะสมาชิกนะก็ให้สมาชิกพิจารณาเอา โฟกัสไปที่ตัวเลขนะครับตัวเลข ชอบตัวเลขชอบคู่ชุด ตัวเลขงวดนี้ นะครับก็จัดไปถ้าไม่ชอบมองผ่านเดี๋ยวงวดนี้จะได้เลขตัวไหนเดี๋ยวติดตามดูให้มันจบนะครับผมมีวิธีคิด มีวิธีทำแจกสูตรทุกคลิปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับ ก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย นะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องฮะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง ถูกผิดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยครับ มาดูสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับงวดแรกกันก่อนครับ งวดแรกสูตรหลักร้อยบนได้เลข2ฮะ หลัก10บนตัวเดียวได้เลข7ฮะหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ2ครับจับคู่ชุดงวดแรกได้4ได้2คู่ชุดได้270กับ2 272ผลออก272นะครับ10บนก็มาที่เลข2ครับไอ้ร้อยบนมาที่เลข2 10บนมาที่เลข7ฮะหน่วยบนมาที่เลข2ครับ ก็เข้าคู่ชุดนี้ นะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับ บนออก2 7 2ถึงงวดที่1งวดที่2ฮะ หลักร้อยบนตัวเดียว ได้เลข8ครับ หลัก10บนตัวเดียว ได้เลข7ครับ หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ2นะครับ จับคู่ชุดได้2คู่ชุด ได้870 872ผลออก872หลักร้อยบนตัวเดียวก็มาที่เลข8ครับ หลัก10บนตัวเดียว มาที่เลข7หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวก็มาที่เลข2ครับ ก็เข้าคู่ชุด8 7 2เข้าคู่ชุดนี้ครับ ถูกเป็นงวดที่2มาต่อกันงวดที่3ครับ ขอแจ้งเตือนสมาชิกอีกสักครั้งหนึ่งนะสมาชิกนะสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับจะเป็นสูตรใหม่คำนวณลงให้สมาชิกได้รับชมกันเป็นงวดแรก ฉะนั้นนะครับสมาชิกนะ ก็โปรดพิจารณาดีๆนะครับถ้าชอบค่อยจัดถ้าไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะครับ ถามหา งวดเก่าไม่เห็นเลยไม่มีฮะ เพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะเพิ่งคำนวณลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะถ้าชอบสูตรใหม่สูตรนี้ก็ แคปเตรียมแคปสูตรไว้ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านครับ เอามาต่องวดที่3ฮะหลักร้อยบนนะ สูตรที่1ได้เลข หลักร้อยบนนะครับตัวเดียวได้เลข6นะ หลัก10บนตัวเดียวได้เลข0หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้3กับ5นะจับคู่ชุดได้6 2คู่ชุดได้603กับ605ครับผลออก605ครับ หลักร้อยครับมาที่เลข6หลักหน่วยหลัก10มาที่เลข0เอ๊ะทำไมพูด ข้ามขั้นข้ามตอนไปวะเนี่ยงงกับตัวเองซะเหลือเกิน <laughs> เอาคู่ชุดนี้ฮะมาแถวที่2 3งวดแล้ว ก็เข้าที่605ครับ ออกที่605 มาต่อกันงวดที่4นะ ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับหลักร้อยบนตัวเดียวเลข5หลัก10บนตัวเดียวเลข3หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้0กับ2นะจับคู่ชุดได้2คู่ชุดนะฮะก็จะได้530กับ532พอออก530หลักร้อยบน มาที่เลข5นะครับ หลัก10บนเลข3ตัวเดียว ครับหลักหน่วยบนก็เอ้ย โทษทีมาที่นี่0วงกลมอีกแล้วชอบนี่ไงไอ้3งวดนี้มาข้างหลังก็เลยติดพัน โทษทีนะสมาชิก เดี๋ยวหา ลิขิตมา ลบซะก่อน อ่ะ หมดนี่ยังอันนี้ หมดแล้วมั้งนี่ โอ้ยัง <laughs> อ่ะ ก็เข้าคู่ชุดนี้ฮะชุดแรกเลยนะครับ อ่ะ นะสมาชิกสูตรนี้เป็นสูตรใหม่เด้อสมาชิกก็สูตรใหม่ย้ำเตือนนะฮะสูตรใหม่ นะครับถ้าถามว่างวดที่ผ่านมาไม่เห็นเลย ก็ไม่เห็นฮะเพราะมันเป็นสูตรใหม่นะสมาชิกนะเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ถ้าชอบค่อยจัดสูตรใหม่นะ ครับหรือสมาชิกบางท่านบอกว่าโอ้ยสูตรใหม่ยังไม่เคยเห็น นะครับเดี๋ยวดูไปก่อนได้เหมือนกันนะครับแคปสูตรไว้ดูนะครับเอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน เดี๋ยวไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันครับ ไปดูฮะนี่ครับวิธีทำ110หน่วย เอาดูหลักร้อยตัวเดียวก่อนนะวิธีทำนำหลัก10บนบวกกัน2ครั้ง บวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข5คงที่ ผมถ้าผมพูดเร็วกราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะผมเห็นเม้น หลายเม้นอยู่บอกว่าแอดจะพูดเร็วอะไรประมาณนี้นะฮะสมาชิก <laughs> ผมเป็นคนพูดเร็วนะกราบขอโทษขออภัยนะฮะสมาชิกนะก็ดูตามที่ผมถ้าผมพูดเร็วก็ดูตามที่ผม ติ๊กปากกานี้ไว้นะฮะ อ่ะบวกกันดู3บวก3ลงท้ายเลข6 6บวก1ได้7 7บวก3ได้ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้8 8บวก0ลงท้ายเลข8 8บวก5นะครับก็จะลงท้ายเลข3หลักร้อยบนเลข3ตัวเดียวครับ มาดูหลัก10บนกันต่อครับ หลัก10บนนะครับตัวเดียวเหมือนกันนะครับวิธีทำ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง บวก100 3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้ง บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่ ครับเอาบวกกันดู6 6ลงท้ายเลข2 2 2เป็น4 4 4 2เป็น6 6 7ลงท้ายด้วยเลข3นะ3 0ก็ได้3 3 6ลงท้ายเลข9 9บวก1คงที่ครับลงท้ายเลข0อ่ะ10บนตัวเดียวได้เลข0อ่ะเลข0มันจะมาอีกไหมสมาชิกคิดว่าเลข0มันจะมาอีกไหม ถ้ามาก็วางไว้ที่หลัก10นะเลข0นี้ไม่เคยขาดเลยนะไม่บนก็ล่าง นะครับพิจารณาเอาก็แล้วกันถ้าชอบนะ สูตรใหม่ซะด้วยสิแกะกล่องเลยนะ อ่ะ หลักหน่วยบน2ตัวนะตอนนี้หลักหน่วยบน2ตัววิธีทำ นำหลักหมื่น1ครั้ง นะหมื่น1ครั้งบวก10บน1ครั้ง บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1 2ครั้งบวก10 3ตัวท้าย ครั้งที่ บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข6คงที่นะ เอาบวกกันดูฮะ6บวก3ครับ6บวก3ลงท้ายเลข9 9บวก7ลงท้ายเลข6นะ6บวก7นะลงท้ายเลข3นะ3บวก8ลงท้ายเลข1 1บวก6คงที่ นะ1บวก6คงที่ลงท้ายเลข7ถ้าตำแหน่งแรก7บวกเพิ่มไป2ได้เลข9อ่ะหลักหน่วยบนก็คือ7กับ9นั่นเองนะสมาชิกนะอ่ะ แคปสูตรไว้ฮะใครที่ชื่นชอบสูตร3ตัวบนสูตรใหม่นะครับ ถ้าไม่ไว้วางใจสูตรใหม่ถ้าไม่ชอบตัวเลขอ่ะเนี่ยผมอยากให้โฟกัสสมาชิกผมอยากให้โฟกัสที่ตัวเลขมากกว่านะสูตรอ่ะมันทำยังไงมันก็ทำได้ นะครับ อยากให้โฟกัสที่ตัวเลข ถ้าสมาชิก คิดว่า3ดับแน่นอนไม่มี โอ้ยิ่งมาหลัก10เลข0นี้ดับแน่นอนไม่มี พอมาดูหลักหน่วยโอ้หน่วยยิ่ง7กับ9นี้ยิ่งไม่มี มองผ่านเลยฮะ นะครับมองผ่านไปเลยนะไม่ต้องมาซีเรียสกับสูตรนะครับ แค่เราโฟกัสที่ตัวเลขนะถ้าตัวเลขนี้ไม่ถูกตาต้องใจมองผ่านไปเลย นะ ถ้าสมาชิกบอกว่าอ้าวอย่างนี้ มันโดนใจผมจังเลยแอดนะผมก็ชอบเหมือนกันเนี่ย307หรือ309เนี่ย งวดที่ผ่านมาออก530เนี่ยผมว่ามันมาตัวเก่า2ตัว3กับ0น่าจะมาอะไรประมาณนี้อ้าวก็แล้วแต่นะสมาชิกนะก็พิจารณากันไปนะครับก็ตามนี้ทำสูตรให้ดูพูดง่ายๆนะ อ่ะมาดูฮะ หลักร้อย3ตัวเดียว นะ หลัก10 0ตัวเดียวหลักหน่วย7กับ9ครับจับคู่ชุดได้2คู่ชุดฮะ ก็จะได้307 แล้วก็309ผมอ่านเม้นดู สมาชิกบอก เลข0เนี่ยแอดเลข0มันจะมา10งวดแอดว่างั้น นะไม่บุญก็ล่างแต่มาแน่ๆเลยเขาว่างั้นก็ ฟังหูไว้หูนะครับใครชอบก็ จัดไปฮะแต่ มันก็มีติดเด่นอยู่ติดดับอยู่เลข0เนี่ยนะ ก็ว่ากันไปนะฮะเน้นไปที่2ชุดนี่แหละนะงวดประจำวันที่ นะครับ 31/7/66 รอลุ้นกันก็แล้วกันได้2ชุดนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับพรุ่งนี้ นะครับเจอกันใหม่ฮะจะเป็นสูตรไหนก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ